สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งกับรายการ X-Storm นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Trollface Quick นะครับ เป็นเกมแนวเกรียนๆอีกเกมหนึ่งครับ คือ ดูหน้าครับ ตอนนี้ นะถ้าณปัจจุบันมีคนใช้หน้านี้ไปตัดต่อเป็นรูป Photoshop หลายรูปเหมือนกันนะครับ คือมัน ทำไง มันกวนตีนยังไง มันเป็นเกรียนอย่างนั้นอ่ะ งั้นเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะ
Do you like games?
ฉัน ชอบเล่นเกม
I want to play a game with you. Turn off TV to get to the next level.
จะให้ปิดทีวี มันจะให้เราปิดทีวีนะ คือ ปิดหาวิธีปิดยังไงก็ได้อะ สมมติผมจะเอาสีแดงก็แล้วกัน นะหว่านะ ตาย คือเกมนี้นะ ถ้าคลิกแค่แบบมันโชว์ให้เนี่ย ตายแน่นอนชัวร์แต่ถ้าคลิกแบบนอกกฎเกณฑ์นะมันผ่านแน่นอน ผมจะลองกดตัวหนังสือแถวๆนี้กัน ได้ไหมหน้าจอได้ไหม ยิน นี่เหรอ เห็นไหม หัวเราะผ่านละ มันมียาให้2เม็ด กดแว่นได้ไหม ถ้ากดยาผมจะเอาสีเงิน มันก็จะ ผ่านปลาละ เกรียนมาก งั้นสีแดง ไม่ใช่ เฮ้ย นั่น นั่นไงว่าละ ผ่านแล้ว ขาสั่นพับๆเลย ดีใส่กระทูนแม่ง อ้าวโดน ไม้กินหัวซะงั้น ชอบเพลงนี้มากเลย เพลงตลกเลยอะ เปิดสิเว้ย คนจะเข้าห้องน้ำ เปิดสิเว้ย อ้าว ในห้องน้ำก็มีคนใช้อยู่นะครับมีคนใช้อยู่ หยิบกุญแจ อ้าวตายเฉยเลยไม่ได้เข้าแล้วห้องน้ำเนี่ย ไม่ต้องไม่เข้ามันแล้วตายแม่งเลย เอา โอ้ ผ่านเฉย อ้าวเกมต่อท่อเหรอ เกมต่อท่อนี่ มันง่ายมากเลยนะ เอ้าควันด้วยซะงั้น <laughs> ดมควัน อ๋อมันท่อปล่อยควัน กดอะไรได้บ้าง ถ้าต่อท่อ ควันก็จะออก อ้าว เปลี่ยนได้ด้วย อ๋อเปลี่ยนได้หลายทรง เราเปลี่ยนได้หลายอย่างเลย เอานี่ก็จะ ชนะ เฉยเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่กับชะนีป่า3ตัวนะครับตอนนี้ ชะนีป่านะครับ อาจจะไม่ใช่ชะนีก็ได้ ไปได้ไหม ทำนี่ ที่ อ๋อตรงนี้ได้ พวกมึงฆ่าทำไม พวกมึงฆ่าทำไม จะตายอยู่แล้วยังมายิ้มอยู่ อ้าว ฉี่เฉย ตกลงพวกมึงเป็นผู้ชายกันใช่ไหมเนี่ยฉี่ใส่กูเนี่ย เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะเป็นนักสู้วัวนะครับ มีวัวกระทิงอยู่1ตัว เหมือนมันยังไงนะ อ้าว โดนทับซะงั้น เอาเสียบก็ไม่ผ่าน จะไล่ตั้งแต่บนมา มันก็จะยัง อ้าว มีคนซ่อนอยู่ข้างในแล้วเมื่อกี้มันใช้แรงอะไรมาชนกูตายเนี่ย ตอนนี้ มีกี่ดาว8 ดาว 9 ดาว เราจะให้ทำไงเนี่ย กาได้ไหม อ๋อต้องรอให้กลายเป็นคนก่อน อ๋อเก็ตละ อันนี้อะไร เฮ้ย มี เร็ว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  เร็ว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  อ้าว เฮ้ย เอ้าก็ถึงจะใช้แล้วนี่ งั้น จะลองไม่ขยับดูที่มันเป็นไง อ้าวไม่ขยับก็ตาย มันมีให้สองสี มีให้สองสีงั้นเราก็จะเอา สีเขียวไว้ด้านหน้า อ้าว เดี๋ยว เราเอาสีเขียว อ๋อมัน มีสามสีมีสีเขียวสีแดงและสีเขียวอ่อน อ๋อโอ้โหไว้ตรงนี้ หรือเปล่า นั่นไง หว่าละ อันนี้อะไรเนี่ย เดิน เดินไปเรื่อยๆ เดินไป อ้าว อ้าว เอ้า ก็ เอ้าคือด่านนี้ง่ายมากเลยเหรอ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วที่กูเล่นมานี่ มันยากใช่ไหม อะไร คลิก 10เวลาคลิก 10 ครั้งเหรอคลิกนี่เป็นเวลา10 นาที หรือเปล่าคลิก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ คลิก กด10 ครั้งหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อกด10 ครั้ง ที่แรกนึกว่าจะจบแล้วเนี่ย มันมีต่ออีก ก้อนหินก้อนหิน50 50โทรศัพท์ สั่งเสียก่อนตายว่างั้น อะไร จะดิอ่ะ ไม่ได้ทันได้พูดอะไร ประโยคสั้นๆแค่นั้นเอง ใช้ภาษีเหรอ อ๋อ โดนฟันไป2ท่อน งั้นเอา ก้อนหินล่ะ ก้อนหินมาก็ตกตายสิโอ้ย ที่แรกมันก็สนุกเล่นเข้าเล่นเข้าเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวมีเครียด เดี๋ยวมีเฮแน่ อันนี้อะไรหน้าต่างพับวินโดว์เหรอ stop มี stop อ้าว มันไม่ใช่ stop แล้ว กดแท็บได้ไหม อ้าวเฮ้ย มีวินด้วย กดวินแล้วกูจะต้องอะไรโดนทับอีกใช่ไหม <laughs> ชนะเฉย อันนี้ เกมอ๋อนี่เคยเล่นปากกาเหมือนปากกาเขียน โอ้มันง่ายมากเลยซาร่า เห็นไหมซาร่า แล้วยังไง อ้าว อ๋อต้องเดินกลับเหรอไม่มั้ง ก็ไปตามปกตินั่นแหละ คลิก net level จูพัน ยังไงอ๋อออกได้ ออกได้ก็ไม่บอก นั่นไงผ่านแล้ว อ้าวตอนนี้เรากำลังจะขับรถชมวิวกันนะครับ ตอนนี้วิวของเรามีปากกาอยู่3แท่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอา กดไฟเผา แล้วขับรถชมวิว เอามีเสียงเบรกบินเบรกโคตรเสียวเลย ยังไง รถนะ อ๋อ ผ่านเฉย นี่อะไรหมดกันโอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ตลกอ่ะหน้าตัว อันนี้อะไร คลิกบอททอม100ไทม์เหรอ อ๋อนั่นเหรอนะอ๋อ นี่ต้องให้กูกด99เลยเหรอ งั้น กดรัวๆแล้วนะ คือมันทำให้ผู้เล่นเสียเวลาใช่ไหมเนี่ย เนอะใส่3 2 1นี่อะไร อ้าว จะทำปุ่มสีแดงมาเพื่อ นี่อะไรเนี่ย อ๋อช่วยแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย อ้ายช่วยด้วย กินยา ตายเลย ตาย ตายอ้าปากด้วย เอ้ย สรุปว่าถ้ากินหมดนี่ล่ะ กินไปเลย เอ้า กินก็ตาย ไม่กินก็จะตาย เอาแล้วจะเอาไงดีเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆมันจะมีปุ่ม นั่นไง โอ้ปุ่มก็ออกมาช้ามากมันต้องใช้ ความว่องไว อย่างสูงนะครับ นี่อะไร ที่หัวเราะ ที่ไอตัวที่มันขยับได้เนี่ยเหรอ แล้วอีกตัวมีไหน นี่เหรอ อ้าวมีซะงั้น คือที่แรกนึกว่าจะแพ้แล้วนะ กระโดด ดึง ดึง เอ้า เฮ้ย ก็ให้กระโดดไม่ใช่เหรอ ก็กระโดดแล้วนี่ไง เอ้า ถ้าไม่กระโดดอ่ะ อ้าวไม่กระโดดโดนวูล์ฟเวอรีนเสียบเลย งั้นกระโดด แล้วก็กระโดด อ้าว คือไม่ก็พ้นแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ยังไม่ถึงเลย ก็กะว่าจะรอให้มันถึงตรงนี้อ่ะ อ้าวโอ้ย อ้าวเฮ้ย ทำไม เอ้าผ่านเฉย โอ้โห ทีนี้ใช้ความจำอย่างสูงเลยทีนี้ เอ้าแล้วเมื่อกี้มันให้กดอยู่ให้กดเนี่ยให้กดยังไงเนี่ย เอ้า เหลืองแดง เอ้า เดี๋ยวผมจะพิมพ์ แดงเขียว ส้ม แล้วก็ อ๋อตรงนี้ไม่ให้กด อ๋อ คือมึงใช้เสียงมึงเป็นตัวทดสอบใช่ไหม เอาละครับเรามาถึงบรรยากาศแบบน่ากลัว เสียงซาวนั่นเอง โอ้โห ทางนี้ไม่ได้ นี่มันต้องต่อแล้วก็เปิด อ้าวมึงมาแล้วเหรอ
Do you like games?
กูไม่ชอบ เกมมึง เล
I want to play a game with you.
ย โน่ทันทีนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Trollface Quick นะครับ คือมันมีอยู่3ภาคนะครับ เดี๋ยว part หน้าผมก็จะทำอีก part นึงนะ อันเจอกัน part หน้าครับ